อ่า ถือเอาเมือกินด้วย อุตส่าห์ อุตส่าห์ให้ดอยคำเมือกิน กินคำเดียวบ่ไหว ปานนั้น ปานนั้นอยากผิวงาม เฮาก็เอาให้เด้นี่ แซ่บๆ เด้นี่ ฮะ ฮะ บ่เคยกินหรอ เกิบอ้ายได้สบายนี่ อ้ายคือบ่มีเกิบ โอ้ ไปใส่ เออ ใส่นี้ก็ได้ มะนาวไปก็ได้ อืม กินให้เบิดเด้อ ห้ามเอาไปลักถิ่มนะ มันแพงได้นี่ เข้าใจหรอ ถ้าอยากหน้าผิวสวยกว่านี้ฮะ ผิวสวยกว่านี้อีกสามสิบเท่า กินให้มันเบิดกล่องเดียวนะ อืม คิดฮอด เพิ่นคิดฮอดน้องไข่ขาวเพิ่น น้องไข่ขาวเพิ่นไปกรุงเทพฯ บัดนี้ น้องไข่ขาวคือน้องมะนาว น้องของมะนาวแท้ๆ อันนี้คือหลานของมะนาว น้าดุกดิกนี่ น้าแสนดีนี่ แม่อุ๊ยของแสนดีนี่ บัดนี้เพิ่น เพิ่นมารอบนึงแล้วเด้นี่ เพิ่นเลยให้ไข่ขาวเมือส่งเพิ่น แล้วเพิ่นเลยขี่จักรยานมา เพิ่นขี่จักรยานมาส่ง เพิ่นสิลี้ไห้ เพิ่นคิดฮอดน้องเพิ่น เพิ่นสิลี้ไห้ เพิ่นคิดฮอดน้อง เพิ่นคิดฮอดน้องไข่ขาว เอาดูด ดูดให้เบิ่งจักคำก่อนนะ เร็วๆ มันกินอีหลีหรือว่ามันซิมเบิ่งน้อยเดียว อยากฮาก <laughs> บำรุง บำรุงผิว เคยรู้ไหมว่า อันมะเขือเทศมันบำรุงผิว ฮะ ป๊าด ฮะ มันกล่องเท่าใดหูใดนี่หา โอ้โห เพิ่นบ่ได้ฮู้จักของดี ฮะ โอ้โห เอาซิมดูด จักดูดจูดก่อน เร็วๆ มันได้กินอีหลีแล้วเหรอนี่ ดูด อืม ดูดหรือยัง เฮ็ดเล่นเฮ้ย เพิ่นเฮ็ดเล่นเฮ้ย ฮะ ดูดแล้ว แซ่บเหรอ ดูดกินแบบกั้นหายใจกินแซ่บ ฮะ ไม่แต่ก็เบิ่งเสยผมดีๆ นี่หน่อย ตอนนี้ก็หน้า หน้าใสอยู่ได๋ บัดนี้ อันนี้ยังบ่ได้แต่งหน้าแม่นบ่ แต่งหรือยัง บ่ได้แต่ง อ่า ขนาดบ่ได้แต่งยังหน้าใสปานนี้ ถ้าแต่งนี่เอ้ย ฮะ ฮะ แม่นหยัง มื้อนั้นหยัง มื้อสิไปวัด เอา เจ้าถือเอาแม้ มันสิตกนี่ มันสิคว่ำ ฮะ เอาขึ้น ขึ้น ขึ้นซั่น มื้อสิไปวัด มาตอนบ่ายไปเลยถ้ามาหั่น เจ้าตื่นสายอยู่แล้ว เอาดูดก่อนคำหนึ่งอ่ะ ดูดให้เบิ่งเนี่ย เอาดูดเต็มๆ เลย เร็วๆ ตั้งใจกินแม้ มันบำรุงผิวเฮ้ย อื้อหือ อืม กินให้เบิดเด้อขวดนี่ฮะพยายามกิน มันบำรุงได้ มะนาวมาบำรุงแต่ก่อนน่ะ ถ้าบ่มีน้องก็กินต่อแหละ ไปป่ะนี่ บ๊ายบาย พูดอะ ไปคิดฮอดนะ อันไข่ขาวว่าสิเป็นลี้ให้อยู่ด้วยนั่น ไม่น้ำตาตกไปแล้วฮะฮะ อย่าให้กั้นได้ โอ้คิดฮอดหลาย คนจังเลยคิดฮอดคนอื่นแทนที่สิให้ผักหัว เอาขับรถดีๆเบิ่งทางนำ จังน้อยบัด ไปส้นทาดเลย บ่ได้เลย โอ้ยเด็กๆเพิ่นมาเล่นกับแสนดีตั้งแต่เช้านี่ครับบัดนี้ เพิ่นได้ส่งน้าไข่ขาว น้องสาวของมะนาวไปกรุงเทพนี่ครับ เพิ่นไปสอบสัมภาษณ์ แล้วเมื่อส่งเพิ่นนะครับ เพิ่นท่าส่งหลานเพิ่น เพิ่นท่าส่งน้องเพิ่นมั้ง เออ บ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วครับทุกคน ไปแล้วขี่จักรยานไปแล้ว ดุกดิก